หนึ่งสองสาม
Na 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 na.
Make me feel
So good.
อยากอยากให้ทุกคนร้องด้วยกันได้ไหมอ่ะลองลองร้องด้วยกันได้ไหม
ได้นะ
ความพิเศษในวันนี้ของเนสกาแฟคือยังไงคะ
วันนี้เรายกเอาแก้วกาแฟเรดครับ อันเบิ่มเทิมเลยนะครับผมมาวางไว้อยู่ใจกลางสยามเลย ให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์กับเอ่อกิจกรรม เนสกาแฟ Harmony Mug กันในวันนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายโซนมาก ๆ เลยค่ะ เขาทำเป็นแบบว่า immersive experience มีห้อง สี่ดี ค่ะ มีแบบมีห้องไปร้องเพลง ซึ่งเพลงนี้เขาก็จะอัดแบบว่าทั่วประเทศเลยค่ะ เอามา มามายำกันอีกทีค่ะ แล้วก็มีห้องที่สามารถถ่ายรูปกับพวกเราค่ะ
อันนี้คือที่พี่ย่าพาทัวร์ตะกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มี
ใช่
สาม โซนแบบจัดเต็มไปเลย
รับรสรูปกลิ่นเสียงทุกอย่าง
แล้วตัวเนสกาแฟมันเป็นแบบ เออมันเป็นความหอมอะไรยังไงคะในตัวกาแฟเนี่ย
คือต้องบอกว่างานวันนี้คือเรามาเปิดตัวเนสกาแฟ Blend and Brew นะครับ Rich Aroma สูตรใหม่ ซึ่งเป็นสูตรที่ดีที่สุดจากทางเนสกาแฟมาการันตีกันเลยวันนี้ ก็ข้างในก็จะมีอย่างที่น้องญาญ่าได้บอกไปมีโซนต่างๆ สาม โซน โซนแรกเนี่ยรับประสบการณ์ โฟร์ ดี เลย รูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็มีเนสกาแฟสูตรใหม่เนี่ยให้เราได้ลองชิมด้วยถัดไปเข้าไปจะไปเป็นร้องเพลงร่วมกันกับพวกเราสองคน
ค่ะ
แล้วก็เอ่อพอร้องเพลงเสร็จเนี่ยตอนท้ายของกิจกรรมทั้งทั้งทั้งช่วง quarter เนี้ย ก็จะมีการเอาทุกๆคนเนี่ยมารวมกันเป็นเหมือนมิวสิกวิดีโอทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็มีการเอ่อถ่ายรูปคู่แล้วก็แจกรูปกลับบ้านด้วย
อ่า เออ วันนี้แบบว่าได้มาคู่กันแล้วแบบเจอแบบแฟนๆคนเยอะเนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศแบบนี้คิดถึงไหมคะ
ก็ ดีใจไม่ได้มีงานอีเวนต์คู่กันนานมากๆด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มีงานอีเวนต์ บ่อยๆด้วยนะฮะด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยด้วยงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะ ดีค่ะ ดีใจที่แบบว่าได้ได้มาขึ้นเวทีอีกครั้งกับพี่แบร์ค่ะ อือหือ
อ่ะสุดท้ายฝากฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะมันจะอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Event Harmony Mug ของ Nescafe นะคะ จะอยู่ที่นี่นะคะที่สยามสแควร์วันชั้น สาม ทางเชื่อม บี ที เอส ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูในนี้กันเยอะๆค่ะ สนุกมากเลย
มาเจอกับพวกเรามาเจอพวกเราได้ครับผมทุกวัน
โอเคขอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวขอซ่อมไมค์ซ่อมไมค์แป๊บนึง
ไม่ของไม่ของงาน
ไม่ไม่นี้เอาไว้เสียงใครจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะหล่นมันจะหล่นหมดเลยนะ
ได้ไหม น่าจะไม่ได้ยินเสียงผมเมื่อกี้
ยังไงมันก็หล่น
เฮ้ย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 
อ่ะ โอเคใช่ไหมคะ อ่ะอ่ะถามเลยแล้วกันกับเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์หมากคิมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้น ย่าตอบไปแล้วแหละแต่ว่าแบบ
อ่ะ
ของ
ณเดชน์
แบร์
แม่ยังไม่ได้ตอบเป็นไง
ของณเดชน์วันนั้น
แหมเราเห็นเราก็ดีใจเนาะเราก็ชื่นใจกับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
บ้าง เออ
ค่ะ
ก็ ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสไปอยู่ณ ตรงนั้นด้วยนะครับมันก็เอ่อไม่ใช่ว่าแบบเอ่อจะแบบมีโอกาสได้ไปตรงนั้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็รู้สึกว่าเราเราดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งของของเซอร์ไพรส์ของเขาทั้งสองคนนะครับ
เออ แต่ถ้ามามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหมณเดชน์
ฮะ
มันเป็นความมันเป็นความ
ทำไมเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหม
กดดันที่เราหรือเปล่า
เออ
อืมผมว่าน่าน่าจะไม่หรอกครับผมก็ ก็
เนาะ
moment นั้นมันก็คงจะเป็นความกดดันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราเรามีคิดคิดไว้บ้างไหมว่าของเราจะเซอร์ไพรส์อะไรยังไงถ้าเกิดว่าถึงเวลาจริง
เดี๋ยวก็คงได้เห็นแหละครับผมว่าจะเป็นแบบไหนหมายถึงว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องต้องเก็บไว้สิไม่งั้นเขาก็ไม่เซอร์ไพรส์ถ้ามาบอกตอนนี้
ๆเออ
เหมือนวันนั้นพี่
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เหมือนวันนั้นพี่ย่าก็บอกว่าแบบว่ามีแอบลุ้นวันนั้นเหมือนกันอะไรอย่าง
เก็บข้อมูล
เออ
เงี้ยหันไปมองณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะณ moment วันนั้น
อ๋อ <laughs> ผมก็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 นิดนึงเราก็แบบว่า เราก็ปลื้มปิติไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บางทีเราก็สะท้อนเอ่อมองเห็นว่าเอ้ย แล้วแบบเราสองคนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็บางทีก็ก็ถามว่ามีคุยกันไหมเรื่องแบบนี้ก็ก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยก็โตๆกันแล้วอะเนาะมันก็ต้องมีแบบเออแบบความฝันของเราเป็นยังไง plan อะไรไว้คิดยังไงอะไรประมาณเนี้ยเออเป็นเป็นแต่บางแบบคิดสนุกสนุก
แต่หลังจากเขาขอไปคู่นั้นเขา happy มากเลยนะ
ฮะ
คู่นั้นหลังจากที่เขาขอไปเขาดู happy มาก
happy มาก happy มากคิมเนี่ยเวลาถ่ายละครบางทียังหลุดเลือกเรียกชื่อพี่หมากเลย
เขารักกัน จริงเหรอ
เอออยู่ในฉากอะไรเงี้ยเล่นกับผมใช่ผมชื่อขุนเขาเขาเรียกชื่อหมาก
ละครที่เล่นด้วยกันนะ ชื่อมากงงเลยงงเลยไหม
งงสิครับผม
แบร์แบร์เราคู่แบร์มองไว้ตอนไหนอะครับที่คิดไว้ที่คิดไว้ที่แบบวางแผนกัน
เอาเอาจริงๆเลยเหรอ ให้ตอบวันนี้เลยเหรอไม่รู้
เออ ไม่
อ้าวไม่รู้
มีมีมีหลายหมอทักนะว่าปีหน้าแน่นอน
โอ้ยหมอก็หมออันนี้เราคิดต้องเราต้องต้องคิดเองก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปปรึกษาเรื่องฤกษ์งามยามดีอีกทีหนึ่งตามสไตล์วัฒนธรรมไทยนะเออผมว่าจริงๆแล้วที่เราแบบเรามีกันทุกวันนี้เราก็มีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่ปี
อันนั้นมันเป็นอีกขั้นหนึ่งขั้นกว่า
อ่าแต่ปีหน้าแต่ปีหน้าอยู่ใน plan ไหมฮะ
ฮะ
ปีหน้าอยู่ใน plan ไหมฮะ
เฮ้ย
ยังค่ะ
เฮ้ย
ย่าใส่หัวเลย
เฮ้ยยังยังยัง
ไม่แต่พี่แบร์แต่เชื่อกันไหมอะถ้าเกิดหมอดูทักว่าปีหน้าเราทั้งคู่จะสละโสดอะไรเงี้ย
เออ เมื่อเมื่อเมื่อถึง moment อะผมว่ามันมันน่าจะเป็นเราน่าจะรู้เองว่าว่าตรงไหนแบบแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย ผมว่านะผมว่านะ
ปีหน้าย่าพร้อมไหมคะ
พี่ยาพี่ยาว่าไง
ฮะ
พี่ยาว่าไงพี่ยาว่าไง
ให้ย่าพูดบ้างก็ได้
เออ
ได้ไหมคะคิวได้ไหมปีหน้า
อืม
เอ้ย
หนูเลือกไม่ได้อยู่แล้ว ต้องรอเขาขอ มันไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ปีหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่แล้วค่ะก็
อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งหมดก็อยู่ที่พี่นะเลย
พี่เลย
ใช่ค่ะ วันนี้โยนอย่างเดียวเลย
ไม่แต่เราก็คือไม่ได้แบบ เราพร้อมอยู่แล้วหรือว่าไงครับ
อืม ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆด้วยด้วยสถานการณ์แบบณตอนเนี้ยค่ะ
โคตรจี้เลยอ่ะ
เออ
ก่อนหน้านี้แบบว่างแบบว่างว่างว่างแล้วอยู่ดีๆแบบงานเยอะมากๆมากๆมากๆแค่คิดไปปีหน้าก็เรารู้ทั้งคู่เลยค่ะว่าเราจะต้องเหนื่อยมากด้วยงานที่แบบมันพักไปยาวอะค่ะ
เออ
ก็ต้องต้องดูจริงๆอะว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไงค่ะ
นอกจากพวกพี่ๆกดดันแล้วพวกผู้ใหญ่ครอบครัวของเรามีกดดันไหม
ไม่มีอะไรกดดันสุดคือพวกพี่นี่แหละ
ไม่มีเลยค่ะ
ครอบครัวเราว่าไงบ้างครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกดดันแล้วก็ไม่มี
แล้วแต่
ไม่มีใครถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่แบบไม่มีเลย
ณเดชน์จริงๆมีแอบเก็บรายละเอียดไหมวันนั้นว่าแบบถ้าถึงคิวเราอ่ะเราจะต้องมีจุดตรงนี้หรือตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
เออ ก็ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะโชคโชคดีของเราเหมือนกันที่เราได้ได้มีโอกาสเข้าไปเอ่อจัดการเอ่อวันเวลาเอ่อตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีเวลาถึงเวลาของเราจริงๆเราก็คงจะจะได้ได้นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะมากเหมือนกันขอบคุณพี่หมาก
นะ ร่าง story ไว้เลยไหมคะ
ที่แบบว่าซุบซิบกับเรานะ
ร่าง story ไว้เลยไหมคะว่าจะต้อง
ยังยังยัง
ไม่รีบหรอ
ฮะ
ไม่รีบหรอ
ยังยังยัง
อยาก
แต่อย่างหมากเขาก็เชียร์ให้เราแบบว่าคู่เราตามกันไปแบบ
เอออยากเขาอยากให้ตามไปติดๆเลยอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจเราก็อยากตามไปเหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่ได้โอกาส
<laughs> โอ้ยจักรแลเปียกหมดแล้วเนี่ย
เออทำไมมันยังไงมันเขินมันรู้สึกว่าไงฮะ
ฮะ
ร้อน
อาการมันเป็นยังไงอาการอาการเราเป็นยังไง
ฮะก็ก็เอาจริงๆอ่ะพวกเรายังไม่เคยคุยแบบลึกขนาดนี้เลย
เนี่ยมาคุยกับพี่ๆนี่แหละวันนี้แหละ
แล้วปกติคุยยังไงกันคะ
<laughs> ก็แบบแบบไม่ได้ลึกเท่านี้ว่าแบบเมื่อไหร่วันไหนอะไรแบบไม่ไม่เคยลึกลงไปขนาดนั้นแค่รู้ว่าเราไปในทิศทางที่แบบว่าทั้งคู่แบบเดินพร้อมไปด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
คือคิดเหมือนกันว่างั้น
ใช่ใช่ค่ะคิดเหมือนกันว่าอยากไปแบบ
คือแต่งหน้าแต่งตัวสวยพร้อมทุกวัน
ต้องต้องแต่งหน้าแต่งตัวรอ
ต้องต้อง standby ทุกรอบเวลาไปไหนหรือเปล่า
ใช่ไหมลูก
หนูเป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหนูแบบตั้งใจว่าต้องสวยทุกวันฉะนั้น
อ่า
หนูเตรียมชุดทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วหนูหนูหนูแพ็คกระเป๋าเขาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดปกติอ่ะเราก็รู้เองว่าเฮ้ยชุดนี้ดีกว่าปกติ
จับได้
อะไรนะครับ
เตรียมเตรียมแหวนไว้ยัง
เออ เรื่องนี้ผมว่าบอกไม่ได้เลยบอก บอกก็ก็ก็ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์เออ แต่ดูอ้ำอ้ำอึ้งๆนะ
ฮะ
ดูอ้ำอ้ำอึ้งๆ
ก็ก็ให้ให้คิดกันเองแล้วกัน
อันนี้ไม่ใช่ญาญ่ารู้แล้วแหละ
เหมือน เหมือนเหมือนจะมี plan อะไรบางอย่างอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะเด็ก
<laughs> แค่ตกใจคำถาม
เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ด้วย
คิดคิดคิดตอบว่าจะตอบยังไงใช่ไหม
เพราะส่วนตัวคือย่าเป็นคน จับผิด จับพิรุธเนาะ เออ
ผู้หญิงมีเซนส์ทุกคนพี่
เออจริง
ไม่จริงคิมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ
ฮะ
จริง
คิมไม่รู้เรื่องเลย
เราเคยมีมีมีแบบว่าเขาเรียกว่าโป๊แตกแต่แบบเราตั้งใจจะแบบเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมอ่ะ
จริงๆเราสองคนเป็นคนที่เก็บเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยได้เพราะถ้ามีอะไรซื้ออะไรให้กันจะชอบจะชอบบอกบอก
That's not true.
เออ
หรือไม่ก็แบบใบ้ก่อนว่าอยากรู้ไหมว่าฉันซื้ออะไรมาให้อยากรู้ไหมว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยจะจะบอกกันแบบอดใจไม่ไหวที่จะบอกกันตลอด
อ๋อ yeah yeah คืออีกอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะเราเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากด้วย like เขาเป็น best friend เขาเป็นแบบมากกว่าแฟนอย่างเดียวค่ะเพราะว่า เพราะว่ารู้จักกันสิบกว่าปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแบบรู้ทุกอย่างแบบกระพริบแบบนี้คือรู้เลยว่าแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ยากแล้วล่ะโจทย์ยากเป็นโจทย์ยากสำหรับณเดชน์เลยนะ
ฮะ
เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะ
นะ
เป็นโจทย์ยากไหมคะ
เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะยาย่าเขารู้ทันหมดทุกอย่าง
ถ้าเรารักในตัวเขาเราก็อยู่กับเขาได้ครับ
เออ
เออ
ฮะ
ไม่ได้ยินพี่เลย
ให้ความสำคัญกับ moment แบบการขอแต่งงานยังไงบ้าง
เออมันเฮ้ยมันมันถ้าการขอแต่งงานหรือการเซอร์ไพรส์หรือ propose ผมว่ามันเป็น มันเป็นรายละเอียดที่ที่ค่อนข้าง detail เยอะมากๆเหมือนจะแบบของ่ายๆแต่จริงๆแล้ว เบื้องหลังคือไม่ง่ายเลยรายละเอียดที่พี่หมากเขาเตรียมตัวคือเยอะมาก plan เยอะมากใจก็เต้นตับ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 ตลอดเวลาเพราะกลัวจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้อง handle เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือการที่ ไม่ได้บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีนะแต่การที่มีเพื่อนที่ดีที่ไปช่วยเอ่อแบ่งเบาภาระตรงนั้นน่ะผมมันมันมันเป็นเรื่องที่แบบที่ดีมากๆเลยเพราะว่า
Yeah ถ้าไม่มีพวกเราเขาทำไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ เพราะแบบเขาเขาก็จะได้ไม่ต้องคิดแต่เขาวางแผนให้เราทุกอย่างแล้วที่เหลือคือเราเป็นคน organize เราเป็นเหมือน organizer วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยเลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องที่
Yeah yeah
เราก็อินไปด้วยใช่ไหม
ละเอียดอ่อนมาก เราก็อินเราก็อินเราก็อินเรา happy อันนี้ก็น้ำตาไหลกันอะไรเงี้ยมีความสุขไปกับเพื่อนด้วย
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคนะ
โอเคไหมคะ
มีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะอัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะ
อ๋อ
บ้านใช่ไหมครับบ้านก็ตอนนี้บ้านผมก็สร้างไปประมาณ เอ่อ <laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ละกันแต่ยังไม่ตกแต่งภายใน ก็อยู่ในขั้นตอนของโครงสร้างภายนอกอยู่ละเอียดอ่อนนะครับงาน เอ่อการก่อสร้างอะเนาะเออก็ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับแต่คิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ
อันนี้ ทำทำมานานเท่าไหร่แล้ว
สามปีกว่าแล้วครับ
ว้าว
นานมาก
งบงบเป็นไงบ้างครับบานปลายไหม
งบก็ก็บานไหมก็บานเพราะว่าเราหนึ่งคือเราอาจจะไม่ใช่ เอ่อ ศิลป์ทางด้านการก่อสร้างมากเรื่องสีเรื่องโครงสร้างอะไรบางอย่างพอเราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยเราดันไม่ชอบก็ต้องปรับเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องรายละเอียดมากกว่าที่ว่า
ต้องมีการ อ๋อ
เอาสุดท้ายแล้วพอเราเข้าไปอยู่คือเราอยากสบายใจทุกอย่างเลยเอ่อมันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรตลอดเวลาประมาณนั้น
อันนี้อันนี้ตามใจคุณแม่หรือตามใจเราคะ
คือ ก็ตามใจเอ่อคุณแม่ด้วยอันไหนที่เราแนะนำแม่ได้เราก็แนะนำด้วยอะไรเงี้ยเรื่องความปลอดภัยเรื่องเอ่ออะไรเงี้ยเราก็บอกแม่
พี่พี่ย่าช่วยช่วยดูยังไงไหมคะ
พี่ย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยดูพี่ย่าก็ทำ
ไม่ได้ช่วยดู
แต่พี่ย่าก็เคยไปเออ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฉยๆ
พี่ย่าก็เคยเคยไปชมไปเยี่ยมอยู่
ไว้รอไว้รอไปเรือนหอก่อนแล้วค่อย จัดการ
ประมาณ
พี่แป๊ะ
เออ
ไม่บางคู่เขาอาจจะแบบว่าเลือกที่ไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบมองอนาคตแล้วก็แบบเอ้ยเลือกโซนไว้เผื่อฉันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รีบกว้านซื้ออะไรอย่างนี้
มีก็มีคุยคุยกันนะครับว่าอนาคตจะอยู่ที่ไหน
ตรงไหนรถไม่ติด
เอ่อประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนื้อที่เท่าไหร่แต่ว่า detail บ้านอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้มอง
ก็คือต้องสร้างใหม่อีกที่หนึ่งเหรอ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับ
คือไม่ใช่บ้านหลังนี้แน่นอน
ไม่ใช่
ได้มีแบบเป็นการลงทุนร่วมกันไว้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ครับถ้าถ้าสำหรับ
บ้านเรือนหอ
บ้านก็จริงๆเขาก็บอกเราตรงๆแหละว่าแบบถ้าต่อไปอะไรก็เอ่ออะอะไรที่เขาแบบช่วยได้เขาก็อยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ About the house.
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ